ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ สวัสดีชาว MetaHuman และคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมเอามาสานต่อสำหรับหลาย ๆคำถามนะครับที่มักจะมาถามกันบ่อยนะครับในเรื่องของเวลาผมทำบิวปืนนะก็ชอบมาถามกันบ้างว่าแล้ว Cradle ของบิวนี้ใส่ยังไงนะครับดังนั้นวันนี้ผมจะมาสอนคุณใส่ Cradle โดยที่ถ้าคุณดูคลิปนี้คลิปเดียวจบ คุณจะไม่ถามคำถามนี้ต่ออีกแน่นอนครับสำหรับ Cradle ในเกมณ patch ปัจจุบันนี้นะครับเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการใส่ Cradle เลยนะครับ เพราะการใส่ Cradle ใน patch ปัจจุบันเนี่ยเราจะเน้นไปที่การใส่ให้ตรงกับประเภทปืนที่เราจะเล่นเท่านั้นนะครับ คือหลายคนเนี่ยมักจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราควรจะใส่ Cradle ยังไงให้มันเหมาะสมหรือมันดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาปูพื้นฐานทุกอย่างที่เราจะเข้าใจกันในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ถอดตัว Cradle ออกให้หมดทุกอันนะครับ แล้วเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับทีละอย่างแล้วกันนะครับ อย่างแรกคือ Cradle นะครับใน patch ปัจจุบันนี้นะครับที่ผมทำคลิปในเวอร์ชัน 2.0.1 นี้นะครับ มันจะเป็น patch ในการระบุประเภทปืนนะครับว่าปืนอะไรใช้งานอะไรบ้างนะครับ อย่างรูปแรกนะครับที่เป็น anti coherence ที่เป็นรูปปืนสั้นปืนพกแบบนี้ตัว Cradle skill นี้นะครับจะส่งผลกับตัวปืน pistol หรือว่าปืนพก Light Machine Gun หรือว่า LMG แล้วก็ Melee อาวุธประชิดนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ความสามารถนะครับเพิ่ม damage ได้อีก 15%นะครับ และถ้าเกิดว่าเราใส่ Cradle ตัวนี้เข้าไปนะครับ เวลาเราสร้างความเสียหายกับศัตรูที่เป็น SA ประเภท Coherence นะครับ มันจะแรงขึ้น 100%ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า Coherence คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรื่องศัตรูแบบ SA เนี่ย เดี๋ยวผมทำคอนเทนต์แยกให้อีกแล้วกันนะครับว่าศัตรู SA หน้าตามันเป็นอะไรยังไง ต้องแก้ทางยังไงบ้างนะครับ ต่อมาคือ Anti Void นะครับที่เป็นรูปปืนกลนะครับ Anti Void จะส่งผลกับปืนที่เป็น Assault Rifle Shotgun แล้วก็ปืนประเภท Heavy นะครับ ปืนประเภท Heavy ในเกม patch ปัจจุบันนี้นะครับจะมีปืนบุ๋งนะครับแล้วก็ปืน RPG ใส่อันนี้เพิ่ม damage 15%และมันจะสร้างความเสียหายได้แรงขึ้นอีก 100%สำหรับศัตรูประเภท Void นะครับ อันที่ 3 คือ Anti Phase ที่เป็นรูป sniper นะครับ ส่งผลกับปืน Sniper Rifle SMG หรือว่า Submachine Gun แล้วก็ Crossbow นะครับ ความเสียหายของ 3 ประเภทปืนนี้จะแรงขึ้น 15%และจะสร้างความเสียหายแรงขึ้นอีกกับศัตรูประเภท phase นะครับอีก 100%นะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเวลาคุณจะเล่นปืนอะไรก็ตามนะครับ ดูก่อนเลยว่าปืนที่คุณถือเนี่ยมันคือ 1 ใน list ปืนไหน ถ้าเกิดว่าคุณเล่น sniper ยกตัวอย่างเป็น HAMR Bramini นะครับ คุณก็แค่ใส่ Anti Phase เข้าไปนะครับ เพราะว่าตัวปืนมันเป็น Sniper Rifle แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับคือเรื่องของ skill เสริมตามประเภทความเสียหายนะครับ เรามาดูความเสียหายตรงนี้กันนะครับ ถ้าเป็น Weapon Damage อย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไปนะครับ ปืนที่เพิ่ม Weapon Damage มันจะเพิ่ม Damage ต้นทุกนัดที่เรายิงเลยนะครับ ปืน Damage เท่าไหร่เพิ่ม Weapon Damage เข้าไปอีกกระสุนที่ยิงออกไปนะ จะแรงขึ้นในแบบกายภาพนะครับ ซึ่งตัว Cradle ตัวนี้นะครับจะทำให้ทุกปืนเลยนะครับ ไม่ว่าปืนนั้นจะเป็นกายภาพหรือว่า Element นะครับ จะเพิ่ม Weapon Damage 15% 4 วินาทีหลังจากที่มีการสลับหรือ Reload กระสุน ซึ่งเอาเข้าใจง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ ใส่ไปเลยถ้าปืนนั้นเป็นกายภาพหรือว่าไม่รู้จะใส่อะไรแล้วนะครับ ต่อมานะครับคือ Status Enhancement ตัวนี้จะเหมาะสำหรับปืนประเภท Status ใครไม่เข้าใจว่าปืนประเภท Status คืออะไรนะครับ ไปย้อนดูคลิปซีรีส์ Noob to Pro ดีๆนะครับ ผมทำเรื่องพวกนี้ไว้หมดแล้วนะครับ ว่าปืนอะไรอยู่ในหมวดไหนนะครับ ดูยังไง Status กับ Element วัดยังไงนะครับ อันนี้แยกให้ชัดเจนในคลิป Noob to Pro ไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเหมาะสมสำหรับการที่เล่นกับ build ที่เป็นธาตุนะครับ ก็ใส่เข้ามาถ้าเกิดว่า build ที่คุณเล่นเป็น Element มันจะทำให้ Status Damage แรงขึ้น 15%นาน 3 วิ ถ้าเรายิงเข้าจุดอ่อนของเป้าหมายนะครับ ต่อมานะครับคือประเภทของ keyword ปืนแล้วนะครับ ความเสียหายที่จะส่งผลตามประเภท keyword ปืนนั้นๆ ยกตัวอย่างเราใส่ปืนของกายภาพมานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเล่นปืน Shrapnel หรือว่า Bounce นะครับ เราก็มาดูที่ความสามารถแบบนี้นะครับ เราจะเห็นในวงเล็บนะครับเขาเขียนไว้ว่า Bounce แล้วก็ Shrapnel นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเล่นปืน tag Bounce หรือ Shrapnel ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็รอตัว Cradle นี้ทำงานแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวแปลง่ายๆแล้วกันนะครับ ตัว Daily Combo นะครับ เวลาเราทำการ Trigger Effect ไม่ว่าจะเป็น Bounce หรือว่า Shrapnel นะครับ มันจะแรงขึ้นเข้าใจกันง่ายๆ แค่นี้ก็พอนะครับ ถ้าเกิดว่าปืนประเภทอื่นไม่ต้องใส่นะครับ คุณเล่นปืนสาย Element ไม่ต้องใส่อันนี้มันไม่ส่งผลนะครับ ดังนั้นก็ดูให้ดีๆนะครับ ตัว skill มันเขียนบอกไว้ชัดเจนมากนะครับ ต่อมาสำหรับปืนสาย Elemental นะครับ อันนี้ Elemental Sense ก็บอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า ถ้าเกิดเราสร้างความเสียหายแบบ Element อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นปืนสายธาตุไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรก็ตามใส่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนว่าธาตุนั้นคืออะไรนะครับ ถ้ามันพูดเหมารวมว่า Elemental ส่งผลทุกธาตุใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ต่อมาคือ Steady Hand นะครับ อันนี้มีระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าจะส่งผลสำหรับ Fortress Warfare แล้วก็ Fast Gunner นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เล่นปืน tag นี้ไม่ต้องใส่นะครับ ดูให้มันตรงก็พอว่าปืนนี้ตรงกับ tag ที่คุณใช้หรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับ Weak Spot อันนี้ส่งผลทุกปืนนะครับ แต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเป้าหมายนั้นต้องติด Bull's Eye ถ้าเกิดในบิวที่คุณเล่นเนี่ยมีปืนที่สามารถแปะสถานะ Bull's Eye ได้ แล้วคุณเล่นใช้งานคู่กับการกินอาหาร Mix Fries Hot Dog อยู่แล้วนะครับ การเลือก Mark Strike ตัวนี้มาช่วยจะดีมาก แต่เน้นย้ำนะครับว่า build ที่คุณเล่นนั้นจะต้องมีการคำนวณ Weak Spot Damage ด้วย ถ้าเกิดคุณใส่ Mod Fateful Strike ตัวนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่ต้องใส่เข้ามา ถ้าเกิดใครเน้นสายยิงโดนตัวแล้วก็คิด damage เน้น cri ไปเลยหรืออะไรเงี้ย ไม่ได้คำนวณจุดอ่อนเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้งานนะครับ มันเปลืองช่อง ส่วนเรื่องของ melee นะครับ ผมจะไม่พูดถึงแล้วกัน ในปัจจุบัน melee ยังเล่นไม่ได้นะครับ ทีนี้ใน 2 แถวสุดท้ายย้ำนะครับว่า 2 แถวสุดท้ายเนี่ยหลายคนมักจะถามว่าทำไมผมถึงไม่มีแบบพี่ครับ ถ้าเกิดคุณเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Novice นะครับ มันน่าจะไม่มี 2 แถวนี้ที่เป็นการเพิ่มความเสียหายแบบเฉพาะทางชัดเจนนะครับ ไอ้2แถวเนี้ยที่ระบุเป็นประเภทของ keyword นั้นๆเลยนะครับ จะมีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ normal ขึ้นไปนะครับเซิร์ฟเวอร์ normal ขึ้นไป อันนี้ผมก็เคยพูดไปหมดแล้วนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนถูกนับว่าเป็น normal ใน Noob to Pro เคยพูดไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็แค่มาดูครับว่าในแต่ละ Cradle เนี่ยอะไรมันส่งผลตรงกับประเภท keyword นั้นๆนะครับ อย่างภาพที่เราเห็นไอคอนชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็คือ Frost Vortex ถ้าคุณเล่นสาย Build Frost Vortex ก็ใส่เข้าไป อันนี้สายไฟคุณก็ใส่เข้าไป อันนี้สาย Shrapnel ก็ใส่ให้ตรงกับ Shrapnel อันนี้ของ Bounce สายชิ่งก็ใส่ สาย Unstoppable Bomber ระเบิด อ่ะ ถ้าตรงกับ Build ก็ใส่เข้าไป สาย Frost Vortex ถ้าตรงก็ใส่เข้าไปอีกนะครับ ถ้า build นั้นเป็น Power Surge สายไฟฟ้า อ่ะ ก็ใส่ Transcendent Impact เข้าไป แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีนี้นะครับสำหรับใครที่เล่นสายตัว Build Weak Spot นะครับ แล้วไปใช้งานพวก Bingo พวกนี้นะครับ ใส่เล่นกับพวก Effect Bullseye ตัวนี้ Bounty Hunter สามารถใช้ได้แทบทุก build เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเพิ่ม ATK ก็คือค่าพลังโจมตีโดยรวมของทุกปืนนะ แต่สำหรับปืนสาย Element อันนี้เน้นย้ำกันนิดหนึ่งนะครับ ปืน Element จะไม่ได้คำนวณ ATK นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่า build ที่คุณเล่นเนี่ย มันไม่ได้มีการคำนวณ ATK เป็นหลัก มันเป็น base เรื่องของ PSI หรือว่าการใช้ Element Base พวกนี้นะครับ คือแน่นอนแหละส่วนใหญ่ Element มันแทบจะทุกกระบอกอยู่แล้วนะครับ จะเน้นไปทาง PSI แล้วก็ Element Base แต่ส่วนของปืนที่จะใช้ Element แล้วเป็น ATK ได้ด้วยเนี่ย มีแค่ปืนเดียวในปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือ ACS 12 Pyroclasm Starter นะครับ เพราะว่าตัวนั้นน่ะจะต้องไปพึ่งในเรื่องของ Damage กระสุนอยู่ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็น Element บวก Base ATK บวกไฟ บวก cri นะครับ นั่นแหละ มันก็เลยสามารถใช้ตัว Bounty Hunter ในตัว ACS 12 Pyroclasm Starter ได้ นอกเหนือจากนี้นะครับ ที่ Element cri ไม่ได้ แล้วไม่ได้มีการคำนวณ ATK ในสูตรคำนวณของตัวปืนนะครับ ไม่ต้องใช้ Bounty Hunter นะครับ ใช้มาก็เปลืองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้าย Fast Gunner นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นปืนสาย Tag Fast Gunner ก็ใส่ให้ตรงประเภทปืนแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกหลาย ๆ ส่วนที่ผมไม่ได้พูดถึงในก่อนหน้านี้เรื่องของ keyword นะครับว่ามันคืออะไร ส่วนใหญ่แล้วนะครับ พวกนี้มันจะเป็นการใช้งานเฉพาะตาม Scenario หรือว่าตามช่วงของ Visional View นะครับ ดังนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมแล้วก็วิธีการเล่น แล้วแต่วิธีการเล่นว่าจะเล่นยังไงนะครับ อย่างใน patch ปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่นะครับ เป็น patch ของ Starfall Inversion แต่เซิร์ฟเวอร์ใน Endless Dream ที่เล่นในปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มี Starfall ดังนั้นในเรื่องของ Cradle บางส่วนก็จะไม่มีประโยชน์ในการใช้งาน ยกตัวอย่างนะครับตัว Aerial Suppression เนี่ยมันจะส่งผลทำให้เราได้รับ Damage กับ Monster Deviant น้อยลง แต่เราต้องอยู่ใน Airborne อะไรเงี้ยเราต้องมาทำความเข้าใจในแต่ละตัวกันนะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้พูดถึงพวก Defensive พวกนี้เยอะมาก แต่หลักๆมันจะมีอยู่1ตัวนะครับที่มันสามารถโผล่มาได้บ่อยครั้งที่เราจะเห็นกันนะครับ อย่างแรกคือ Rapid Aid นะครับ ตัวนี้มันเป็น Cradle ที่มาค่อนข้างบ่อยนะครับ เราน่าจะสามารถเห็นแล้วก็หยิบมาใช้งานกันได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือสำหรับใครที่อยากจะปั๊มยานะครับ ตัวนี้จะทำให้เราลด cooldown หลอดปั๊มยาได้เร็วขึ้น แล้วก็เลือดที่ได้จากการปั๊มยาเนี่ยก็จะได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่หลังๆมาเนี่ยจะถูกพูดถึงแล้วก็ใช้งานกันบ่อยครั้ง ร่วมกับการเล่นเอาเป็นสาย Defensive ก็คือ Deviant Energy Defense นะครับ คือตัวนี้มันจะทำให้เรานะครับสามารถได้เกราะนะครับ หลายคนชอบถามเลยว่าไอ้หลอดขาวๆบนหลอดเลือดพี่คืออะไรครับ มันคือหลอดเกราะนี่แหละ ซึ่งเราหาเกราะได้หลายวิธีนะครับ ซึ่งหนึ่งในวิธีการนั้นนะครับก็คือการใส่ Cradle ตัวนี้นะครับ Deviant Energy Defense เราจะได้เกราะมาก็ต่อเมื่อเราเรียก Deviant ออกมายืนข้างๆนะครับ ซึ่ง Deviant ที่ออกมายืนข้างๆได้ก็จะเป็น Deviant สายต่อสู้ใช่ไหมพอเราเรียกออกมานะครับ มันก็จะทำการ trigger แล้วก็มีหลอด shield หรือว่าหลอดเลือดสีขาวๆหรือหลอดเกราะนั่นแหละ มาอยู่บนหลอดเลือดเราให้นะครับ ซึ่งจะทำงานทุกๆ 30 วินาที ซึ่งเราสามารถใช้งานซ้ำได้ก็คือติด cooldown 30 วินาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้งานซ้ำแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับ การคำนวณก็คือจะอิงตามเลือดเรานะครับ ยิ่งเลือดเราเยอะ ตัวเกราะที่มัน gen มาให้ก็จะเยอะ 30% จาก maximum เลือดที่เรามีนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างในบิวปืนที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ คือ KVD Boom Boom ใช่ไหม ดังนั้น Cradle ที่เราจะใช้งานจริงๆ ก็คือสาย Element บวกกับไฟนะครับ ประเภทปืนอย่างแรกนะครับ เราก็ต้องใส่ให้ตรงก่อนเลยอ่ะปืนเราเป็น LMG Light Machine Gun นะครับ ก็ใส่ให้มันตรงอ่ะ Light Machine Gun อยู่ตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ ปืนเป็น Element คำนวณไฟเป็นหลักบวกกับ PSI บวกกับ Base Element นะครับ ดังนั้นการใช้ตัว Base กายภาพอย่างตัว Weapon Damage ไม่ได้ใช้นะครับ เราก็จะมาเลือก Element เป็นหลักใส่เข้าไปก่อนนะครับ ปืนเป็น Elemental นะครับ สร้างความเสียหายเป็นธาตุก็ใส่ Elemental เข้าไป ปืนเป็นเผาไหม้ตามประเภทของ keyword เป็น Burn ก็ใส่ Burn เข้าไป ทีนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าหลักๆ แล้วที่เราใช้งานตามประเภทของปืนเนี่ย มันจะมีอยู่แค่ 4 ตัวที่เป็นพื้นฐานสำหรับการทำ damage ส่วนอื่นๆอีก 4 ช่องนะครับ มันจะเป็นเรื่องของการใช้งานเสริมตามความต้องการที่อยากจะใช้และ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าบิวนี้นะครับผมมีการกินฮอทดอกมีการแปะ Bullseye ด้วยนะครับ คุณสามารถใช้ตัว Mark Strike ได้ แต่เงื่อนไขคือ ความเสียหายที่คุณจะได้จาก Mark Strike จริงๆเนี่ยจะเป็นแค่ Weak Spot Damage ซึ่งเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่า Elemental มันจะไม่สร้างความเสียหายกับจุดอ่อน ดังนั้นการใช้งานตรงนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ 2 คือ Bounty Hunter นะครับ อย่างที่บอกว่ามันเพิ่ม ATK นะครับ แล้วก็ส่งผลกับ Weapon Damage ดังนั้นเอาจริงๆแล้วถ้าเราเป็น Element จ๋าๆเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ มันเปลืองช่อง มันก็ยังจะเหลืออีก 4 ช่องก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วนะครับ อย่างเช่น เราอยากจะเพิ่มในเรื่องของการรอดชีวิตมากขึ้นอ่ะใส่ Rapid Aid ในการลด cooldown เข้าไปได้นะครับ ใส่ Deviant Energy Defense ใส่เข้ามานะครับ ให้มันมีเกราะได้เวลาเราเรียก Deviant ใส่เข้ามา ทีเนี้ยอีก 2 ช่องขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใส่อะไรแล้วนะครับ มันเหลืออะไรอยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะดึงความสามารถของ Cradle นั้นมาใช้งานได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าบางครั้งปืนที่คุณเล่นเนี่ยหรือว่า build ที่คุณมักจะสลับไปบ่อยๆนะครับอาจจะมีการหวังพึ่ง Weapon Damage อยู่บ้างนะครับ อย่างเช่น เราใช้ปืนบิงโกเป็นตัวสลับเพื่อแปะ Bullseye ใช่ไหมอยากได้ damage เสริมจากการยิง Bullseye ด้วยนะครับ คุณใส่ตัว Weapon Damage เข้ามาแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ตัว Sniper Rifle มาเสริมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นการเลือก Cradle ไม่มีผิดมีถูกนะครับ แต่จริงๆ มันจะผิดก็ต่อเมื่อคุณใส่ไม่ตรงประเภทแค่นั้นเองนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าตรงนี้นะครับมันคือการเลือกแล้วนะครับว่าคุณจะเล่นไปในวิธีการไหน ขออย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มันผิดนะครับ แค่ใส่ให้ถูกกับประเภทปืน ทุกอย่างก็คือจบนะครับ เนี่ยจริงๆ มันใช้งานจริงๆ ก็แค่ 4 ตัวเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่เหลือเป็น optional ตัวเลือกในการใช้งานแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้จบนะครับ ปัญหาหลักๆ ผมเชื่อว่าก็ยังจะมีคนเจออีกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เก่งอังกฤษมากนะครับ คุณไม่ต้องไปเข้าใจตรงนี้พื้นฐานมากก็ได้ ขอแค่คุณเข้าใจศัพท์เฉพาะบางคำที่คุณยังไงก็ต้องฝังอยู่ในหัวนะครับ อย่างเช่น ประเภทปืน ประเภท damage ถ้าคุณแยก 2 อย่างนี้ชัดเจนได้นะครับว่า ปืนนี้คือปืนอะไร ประเภทปืนนี้จัดอยู่ในกายภาพหรือ Element หรือมันคือ keyword อะไร คุณสามารถใส่ Cradle ได้ถูกแน่นอน ขอแค่คุณเข้าใจพื้นฐานของเกมนะครับ ส่วนนอกเหนือจากนี้นะครับว่ามันทำงานอะไรเนี่ย ผมคงไม่ได้แปลละเอียดยิบขนาดนั้นนะ แต่ว่าเอาจริงที่ผมพูดมาเมื่อกี้ก็ค่อนข้างละเอียดแล้วนะ ก็สุดท้ายนะครับ พวก Cradle ตรงนี้ไม่ต้องไปใส่ใจมาก คุณยิงยิงไป เดี๋ยวมันทำงานเอง ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรกับมันมากนะครับ อาจจะมีโฟกัสเรื่องการทำงานบางอย่าง อย่างเช่น optional อย่าง Deviant Energy Defense อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องเรียก Deviant เท่านั้นนะ ถึงจะมี shield ขึ้นมาให้ ขอแค่คุณดูจบแบบไม่ข้าม รับรองคุณจะไม่ถามเรื่อง Cradle ที่ใส่อีกต่อไปหลังจากนี้เลยครับ ก็ฝากกันไปด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ แล้วก็คนที่สงสัยกับ Cradle นะครับยังหาไม่เจอว่าเราควรจะเล่นยังไงกับมันนะครับ Cradle ไม่ได้เข้าใจยากนะครับ ขอแค่เข้าใจพื้นฐานเกมใส่ให้ตรงประเภท ทุกอย่างก็จบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าคอนเทนต์พวกนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถกดสมัคร Membership เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ผมได้ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดสมัคร Membership กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ